สวัสดีนะคะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาดูการแยกตัวประกอบกันต่อนะคะ หัวข้อการแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรี2นะคะ ซึ่งพหุนามของเรานะคะ ในคาบที่แล้วครูได้ทบทวนให้แล้วเนาะพหุนามของเราก็คือเอกนามหลายๆตัวมารวมกันนะคะ เกิดเป็นหลายๆพจน์ คั่นด้วยเครื่องหมายบวกกับลบอะไรแบบนี้เนาะ ซึ่งให้เราสังเกตตรงดีกรีด้วยนะคะ ก็คือถ้าเราเจอตัวแปรเมื่อไหร่นะคะ แล้วเราเจอเหมือนเลขชี้กำลังของมันนะคะ เราจะเรียกว่าดีกรีเนาะ ซึ่งระวังนะคะดีกรีของมันเนี่ยจะต้องเป็น0หรือว่าเป็นบวกเท่านั้น ถ้าเป็นลบเมื่อไหร่จะถือว่าไม่ใช่เอกนาม ไม่ใช่พหุนามนะคะ อ่ะสำหรับวันนี้นะคะจะมาดูการแยกตัวประกอบค่ะของพหุนามนะคะ โดยใช้สมบัติการแจกแจงค่ะ วิธีแรกที่เราจะแยกตัวประกอบพหุนามได้นะคะ คือสมบัติการแจกแจงนั่นเองนะคะ อ่ะคราวนี้ครูขอยกตัวอย่างด้วยอยู่ในรูปตัวแปรก่อนนิดนึงนะคะ ก็คือถ้า A B และ C นะคะ แทนด้วยจำนวนเต็มใดๆค่ะ แทนด้วยจำนวนเต็มใดๆนะคะ เราจะได้ว่า A B บวก A C เท่ากับ A เปิดวงเล็บ B บวก C ค่ะ ก็คือ A คูณกับวงเล็บ B บวก C นั่นเอง ถ้าเราเรียนสังเกตดูดีๆนะคะ รูปที่ครูให้มานะคะ AB บวก AC จะพบว่าเขาเรียกว่าตัวประกอบร่วมค่ะ มันจะมีตัวประกอบร่วมอยู่ค่ะนักเรียน ก็คือตัว A นั่นเอง นักเรียนสังเกตเห็นไหมเอ่ยตัว A กูจะไฮไลท์ให้ชัดขึ้นนิดนึงนะ นักเรียนจะพบว่ามันมีตัวที่มันเป็นตัวเขาเรียกว่าตัวประกอบร่วมกันอยู่นะคะ คือตัวที่มันเหมือนกันก็คือตัว A ค่ะ เราสามารถ ดึงตัวร่วมอะค่ะนักเรียนออกมาด้านนอกนะคะ แล้วก็ใส่วงเล็บตัวที่เหลือได้นะคะ เขาเรียกว่าสมบัติการแจกแจงนะ ไอ้คำว่าดึงตัวร่วมอะค่ะ เขาเรียกว่าสมบัติการแจกแจงค่ะ อะไรที่มีร่วมกันเราจะดึงออกมา เปิดวงเล็บตัวที่เหลือนะคะ เครื่องหมายตรงกลางจะเป็นเครื่องหมายที่มันถูกคั่นอยู่ค่ะ อาจจะเป็นเครื่องหมายลบก็ได้นะคะ นักเรียน มันจะคั่นด้วยเครื่องหมายบวกไม่ก็ลบนั่นเองอ่ะ คราวนี้เราก็จะมาดูตัวอย่างกับแบบฝึกหัดกันนะคะ ตัวอย่างกับแบบฝึกหัดกันนะคะอ่ะจะขอเริ่มแบบ ง่ายๆก่อนนะคะ จะขอเริ่มแบบง่ายๆก่อนก็คือข้อที่แบบฝึกหัดข้อที่1นะคะ อ่ะสำหรับข้อแรกจะเป็นแบบง่ายก่อนโดยการที่ครูจะเขียนแยกให้ดูก่อน มันจะมีแบบบางส่วนที่นักเรียนจะเห็นได้ชัดอ่ะเช่นข้อที่1นะคะ เอาเป็น3 y บวก 3 ละกัน อ่ะ 3y บวก 3 3y บวก 3 นะคะ อ่ะ วิธีการทำนะคะ เราจะแยกตัวประกอบของพหุนามข้อนี้นะ 3y ก็คือ 1 พจน์นะคะ แล้วก็เลข 3 อีก 1 พจน์ รวมกันกลายเป็น 2 พจน์ ถ้าเราอยากแยกตัวประกอบที่อยู่ในรูปนี้ เราจะต้องหาตัวร่วมของมันค่ะ ถ้านักเรียนสังเกตดูดีๆ 3y กับเลข 3 มันจะมีสิ่งที่มันร่วมกันอยู่ ซึ่งเห็นได้ชัดมากๆเลยก็คือเลข 3 นั่นเอง ถูกต้องไหมคะ เลข 3 เลข 3 ที่มันเป็นตัวร่วมกัน ให้เราดึงตัวร่วมออกมา คราวนี้ครูจะขอเขียนแยกให้ชัดเจนขึ้นนิดนึง โดยการที่ดึงเลข 3 แบบเขียนให้อยู่ในรูปการคูณ ให้อยู่ในรูปประมาณนี้ก่อนนะคะ 3y ครูก็จะเขียนเป็น 3 คูณ y โอเคไหม บวกกับเลข 3 เฉยๆเนี่ย ครูก็จะเขียนให้อยู่ในรูปการคูณเหมือนกัน 3 คูณอะไรได้ 3 ก็คือ 3 คูณ 1 ได้ 3 โอเคไหมคะ อ่ะ คราวนี้นักเรียนเห็นไหมเอ่ยว่ามันมีตัวอะไรที่ร่วมกันอยู่ นั่นก็คือเลข 3 นั่นเอง ดังนั้นให้เราใช้สมบัติการแจกแจงนะคะ หรือว่าดึงตัวร่วมออกมานั่นเองก็คือดึงเลข 3 ออกมา จากนั้นเปิดวงเล็บ เอาตัวที่เหลือเอามาใส่ในวงเล็บ ดังนั้นดึง 3 ออกไปแล้วเราจะเหลือ y คั่นด้วยเครื่องหมายตรงกลางก็คือบวกค่ะ และด้านหลังเหลือดึงเลข 3 ออกไปแล้ว ดังนั้นมันจะเหลือตัวด้านหลังก็คือเลข 1 นั่นเอง แล้วก็ปิดวงเล็บได้ อันนี้ก็คือการแยกตัวประกอบเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับข้อแรกแบบง่ายๆก่อน ดีกรีเป็น 1 ก่อนนะคะ โอเคไหมประมาณนี้นะคะ ดีกรีเป็น 1 เพราะว่า 3y กำลัง 1 เนาะ ก็จะเป็นดีกรี 1 โอเคไหมคะ อ่ะ ลองใหม่นะ ลองใหม่ข้อที่ 2 นะคะ ลองใหม่ข้อที่ 2 เอาเป็น 4x ลบ 12y ละกัน ให้มันแบบมีความเหมือนยากขึ้นนิดนึงนะคะ 4x ลบ 12y อ่ะ พยายามดึงตัวร่วมแยกตัวประกอบออกมาให้ได้ก่อน ให้มันหาตัวที่มันเหมือนกันให้ได้อะค่ะ 4x หรอ เวลานักเรียนดูนักเรียนอาจจะดูแยกก่อนก็ได้ แยกเป็นตัวเลขต่างหาก แล้วก็แยกเป็นตัวแปรต่างหาก ถ้าเราดูเฉพาะตัวเลข 4 กับ 12 ระหว่างเลข 4 กับ 12อะค่ะนักเรียน ให้เราหาคอรนอต้องเรียกว่าหรมเนาะของ 4 กับ 12 ก่อน ให้หาหรมของ 4 กับ 12 อ่ะ ครูจะตั้งหารแบบนี้ทดไว้เล็กๆแล้วกันนะคะ หาตัวเลขที่สามารถหาร 4 กับ 12 ได้ลงตัวนะคะ สามารถนำมาหาร 4 กับ 12 ได้ลงตัวก็คือ ใครคิดไม่ออกก็แม่ 2 ก่อนก็ได้ค่ะ 2 คูณอะไรได้ 4 2 2 4 2 คูณอะไรได้ 12 2 6 12 2 กับ 6 สามารถหารต่อได้ด้วยแม่ 2 เนาะ 2 คูณอะไรได้ 2 2 คูณ 1 ได้ 2 2 คูณอะไรได้ 6 2 คูณ 3 ได้ 6 คราวนี้มันจะหมดแล้วเพราะมันเหลือเป็นเลข 1 แล้วเนาะ 1 กับ 3 ถ้าถามหาหรม ให้เอาด้านหน้ามาคูณกัน ก็คือ 2 คูณ 2 เท่ากับ 4 นั่นเอง ดังนั้นถ้าครูดูแค่ตัวเลขเฉยๆ แสดงว่ามันจะมีตัวร่วมเป็นเลข 4 นะคะ ตัวร่วมเป็นเลข 4ดังนั้นวิธีการเราจะดึงเป็นเลข 4 ออกมาค่ะ 4 คูณกับตัวแปร x นั่นเอง ลบกับครูบอกแล้วให้ดึงเลข 4 เนาะ ดังนั้นครูจะดึงเลข 4 ออกมาค่ะ จากเลข 12คราวนี้ถ้าเราดึงเลข 4 ออกมา เราก็ต้องพยายามหาว่า 4 คูณอะไรเราได้ 12 คำตอบก็คือ 4 คูณ 3 ถูกไหมคะ ดังนั้นครูจะเปิดวงเล็บเป็น 3 แล้วก็ใส่ตัวแปรเข้าไปค่ะ ก็คือตัวแปร y นั่นเอง เนื่องจากข้อนี้ตัวแปร x กับ y ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ดังนั้นสามารถใส่เป็นแบบนี้ได้เลยนะคะ วงเล็บด้านหน้าเป็น x วงเล็บด้านหลังมี 3 แล้วให้ใส่ y ต่อท้ายได้เลยค่ะ โอเคเนาะ คราวนี้นักเรียนจะพบตัวร่วมก็คือเลข 4 นั่นเองคำตอบก็จะได้เป็นดึง 4 ออกมาค่ะ เปิดวงเล็บ x ลบ 3 y ค่ะ ตัวหน้าเหลือ x เครื่องหมายตรงกลางเป็นลบ แล้วก็ตัวด้านหลังจะเหลือ 3y คำตอบก็จะได้เท่านี้ค่ะ 4 คูณกับวงเล็บ x ลบ 3y นั่นเอง โอเคไหมคราวนี้ครูจะเริ่มเพิ่มแล้วนะ เพิ่มดีกรีเป็นดีกรี 2 แล้วนะคะ ข้อถัดไป ข้อ 3 นะคะ เป็นดีกรี 2 แล้วนะ ข้อ 3ข้อ 3 ขอใช้เป็น 4x กำลัง 2 ลบ 10x ค่ะ ปรากฏว่าเห็นชัดๆเลย ตัวพจน์ด้านหน้านะคะ จะมีดีกรีเป็น 2 เพราะว่า x กำลัง 2 อยู่เนาะ ดังนั้นดีกรีเป็น 2 นะคะครูบอกแล้วว่าเวลาเราพิจารณาให้พิจารณาตัวเลขแยกไป แล้วก็ตัวแปรแยกไป เริ่มจากตัวแรกก่อน 4 กับ 10พูดง่ายๆก็คือเวลาเราดึงอะค่ะ พยายามหาตัวเลขที่สามารถหาร 4 กับ 10 ได้ลงตัว เลขอะไรที่สามารถหาร 4 กับ 10 ได้ลงตัว และต้องเป็นหรบคือตัวที่มากที่สุด คำตอบก็คือจะเป็นแม่ 2 เหมือนเดิมเนาะ4กับ 10 ถูกปะ หารด้วยแม่ 2 2 2 4 2 5 10อ่ะดังนั้น 2 กับ 5 ไม่มีอะไรหารได้แล้วหรมก็จะตอบ 2 นั่นเอง แสดงว่าตัวเลขที่ครูจะดึงออกก็คือเลข 2 โอเคไหม จากนั้นเปิดวงเล็บอ่ะมาดูพจน์แรกก่อนนะคะ ดึงเลข 2 ออกมา ดังนั้นพยายามคูณให้มันเท่าตัวเดิมก็คือ คูณอะไรถึงจะได้ 4 2 คูณอะไรจะได้ 4 ก็คือ 2 คูณ 2 ทันไหมอ๋อ ครูลืมนะคะ คราวนี้ ต้องมีตัวแปรด้วยค่ะนักเรียนขออนุญาตลบนิดนึงนะคะ นักเรียนพบว่าได้เลข 2 ในการดึงแล้วใช่ไหมครูดึงดูตัวแปรนิดนึงนะคะ x กำลัง2กับ x x กำลัง2กับ x ถ้านักเรียนเจอแบบนี้เมื่อไหร่ตัวที่มันร่วมกันก็คือ x อยู่แล้วนะคะ ก็คือเหมือนมันมี x 2 ตัว กับ x ตัวเดียวใช่ปะ ดังนั้นตัวที่มันร่วมกันก็คือ x 1 ตัว โอเคไหม ดังนั้นเวลาดึงนอกจากดึงเลข 2 แล้ว นักเรียนสามารถดึงตัวแปรได้ค่ะ ดึงตัวแปร x มาได้ 1 ตัว ให้ดึงน้อยที่สุดนะ ก็คือดึง x ได้ 1 ตัว จากนั้นค่อยเปิดวงเล็บ อ่ะ ลองใหม่นะ เอาเลข 2 คูณอะไรแล้วให้ได้เท่ากับตัวเดิม ก็คือ 2 คูณ 2 จากนั้นเราดึง x มา 1 ตัวถูกปะ มันมี x กี่ตัว x กำลัง2ก็คือ x 2 ตัว แสดงว่าเราดึงมา 1 ตัวก็ต้องเหลือ x 1 ตัว ทันไหมคะ ตรงกลางเครื่องหมายลบค่ะ เหมือนกันค่ะ เราแอบคิดไว้แล้วว่าหรมเป็น 2 ตัวร่วมเป็น 2 เนาะ กับตัวร่วมเป็นตัวแปร x ดังนั้นวงเล็บด้านตัวด้านหลังก็จะเป็น 2x เหมือนกัน แต่ให้เปิดวงเล็บไว้ คูณแล้วต้องได้เท่ากับตัวหลังตัวเดิม ดังนั้น 2 คูณอะไรถึงจะได้ 10 2 คูณ 5 เป็น 10 พจน์ด้านหลังมี x 1 ตัว เราดึง x ออกมาแล้ว แสดงว่ามันจะไม่เหลือด้านหลังแล้ว โอเคไหมคะ ตัวร่วมของเราคือ 2x คำตอบให้ดึง 2x ออกมา เปิดวงเล็บ ด้านหน้าเป็น 2x ลบกับด้านหลังก็คือเลข 5 นั่นเอง เรียบร้อยแล้วค่ะ ข้อ 3 คำตอบจะได้เป็น 2x คูณกับวงเล็บ 2x ลบ 5 นั่นเอง โอเคนะคะ ไปต่อข้อ 4 ลองใหม่ข้อ 4 เอาเป็น 15a ยกกำลัง2ลบกับ 20ab 15a กำลังสองลบกับ 20ab นักเรียนลองสังเกตนะคะ หาตัวเลขก่อนเนาะที่มันจะร่วมกัน 15 กับ 20 อะไรที่สามารถหาร 15 กับ 20 ได้ เป็นตัวเลขที่เยอะที่สุดที่สามารถหารได้แล้ว คำตอบจะได้เป็นเลข 5 ถูกปะ 5 3 15 5 4 20ดังนั้นเรารู้แล้วนะ ตัวเลขตัวร่วมของเราต้องเป็นเลข 5คราวนี้ครูขอดูตัวแปรไปด้วยนะคะ ด้านหน้ามี a กำลังสอง แสดงว่ามี a 2 ตัว ด้านหลังเป็น a คูณ b a กับ b นะคะ ดังนั้นก็จะมี a อยู่ 1 ตัว b 1 ตัว ข้างหน้ามี a 2 ตัว ข้างหลังมี a 1 ตัว แสดงว่าตัวร่วมเอาแค่ตัวน้อยค่ะ เอาแค่ตัวเดียวพอ ดังนั้นตัวร่วมของเราคือ a 1 ตัว a 2 ตัวกับ a 1 ตัว ให้เราดึงตัวน้อยนะคะ คือดึง a แค่ตัวเดียว ถ้าเราดึง2ตัว ตัวหลังมันไม่มีให้ดึงไง ดังนั้นเราต้องดึงตัวน้อยนะคะ แสดงว่าตัวร่วมของเราคือ 5a นะ ได้ 5a ปุ๊บเปิดวงเล็บค่ะ มาพิจารณาพจน์แรกค่ะ เริ่มจากตัวเลขเลย 5 คูณอะไรถึงจะได้ 15ต้องได้เท่าเดิม 5 คูณอะไรได้ 15 5 คูณ 3 ถัดไปต้องดูตัวแปรด้วย ดึง a ออกมา พจน์ด้านหน้าเป็น a กำลังสอง ดึง a 1 ตัว แต่ต้องมี a 2 ตัว ดังนั้นก็ต้องคูณ a เพิ่ม 1 ตัว เครื่องหมายตรงกลางคั่นด้วยเครื่องหมายลบค่ะ วงเล็บด้านหลังนะคะ ด้านหลังตรงนี้เราจะต้องดึงเหมือนกันเลย เพราะเราแอบคิดไว้ก่อนแล้วก็คือดึง 5a นั่นเอง เปิดวงเล็บค่ะ 5 คูณอะไรถึงจะได้เป็นตัวเลขในพจน์ที่2ตรงนี้ก็คือ 20 5 คูณอะไรได้ 20 5 คูณ 4 พจน์ด้านหลังตรงนี้เป็น ab ดึง a ออกมาแล้ว1ตัว ดังนั้นเหลือตัว b ตัวร่วมของเราคือ 5a คำตอบจะตอบเท่ากับ 5a เปิดวงเล็บ 3a ลบ 4b นั่นเองค่ะ เห็นไหมดึง 5a ออกมา ในวงเล็บเหลือ 3a คั่นด้วยเครื่องหมายลบ ด้านหลังเหลือ 4b นั่นเอง โอเคนะคะ ข้อถัดไป เริ่มยากขึ้นนิดนึงนะ ข้อที่5นะคะ ข้อที่5ขอเป็นลบ18 m กำลังสอง y กำลังสองอ๋อ m กำลังสอง n กำลังสอง บวกกับ 27 m กำลังสอง n กำลังสามค่ะ ขอเพิ่มดีกรีนิดนึงเนาะ เพิ่มดีกรีนะคะนี้เพิ่มดีกรีนะคะ คราวนี้ตัวด้านหน้าเป็นเครื่องหมายลบ ตัวด้านหลังเป็นบวกเนาะ เวลาเราคิดเราก็คิดแค่ตัวเลขธรรมดาพอนะคะ ก็คือมองแค่เลข 18 กับ 27 พอ โอเคไหม 18 กับ 27 พอ หาหรมของมันก็คือหาตัวเลขที่มากที่สุดที่สามารถหาร 18 กับ 27 ลงตัว แม่อะไรดี แม่ 3 เนาะ 3 6 18 3 9 27 หารต่อได้ด้วยแม่ 3 ค่ะ 3 2 6 3 3 9 หมดยังคะ เหลือ 2 กับ 3 หมดยัง หมดแล้วไม่สามารถหารได้แล้ว ดังนั้นหรมก็จะได้เป็น 3 คูณ 3 เท่ากับ 9 แสดงว่าเราจะต้องดึงเลข 9 ออกมา โอเคปะดึงเลข 9 ออกมา ดังนั้นดึง 9 ค่ะ ถัดไปดูตรงตัวแปรด้วยนะคะ ตรงตัวแปร เริ่มจาก m ก่อนเลย ด้านหน้ามี m กำลังสอง ด้านหลังมี m กำลังสอง ถ้ามันเหมือนกันแบบนี้ให้ดึง m กำลังสองเท่ากันได้เลยค่ะ คราวนี้ตัว n ด้านหน้าเป็น n กำลังสอง ด้านหลังเป็น n กำลังสาม ให้เราดึงตัวน้อยใช่ไหม ดังนั้นตัวน้อยก็คือ n กำลังสอง โอเค เรียบร้อย ตัวแปรครบแล้ว ตัวเลขดึงแล้ว ตัวแปรดึงแล้ว เปิดวงเล็บค่ะ เหมือนเดิมนะคะ พิจารณาคูณกับในวงเล็บตรงนี้ต้องได้เท่ากับพจน์ด้านหน้าเหมือนเดิม 9 คูณอะไรถึงจะได้ลบ 18สังเกตว่าเป็นติดลบเนาะ 9 คูณอะไรได้ติดลบ คำตอบต้องเป็นติดลบเหมือนกัน บวก คูณลบจะได้ลบ ดังนั้นห้ามลืมใส่เครื่องหมายตรงนี้นะคะ 9 คูณอะไรได้ 18 ล่ะ 9 คูณ 2 9 คูณลบ 2 ได้ลบ 18 เห็นปะคราวนี้ตัวแปร สังเกตตัวแปรที่เราดึงออก เราดึง m กำลังสองออก จากเดิมก็เป็น n กำลังสอง เราดึง n กำลังสองออก จากเดิมก็เป็น n กำลังสอง แสดงว่าเราดึงออกไปหมดแล้วค่ะ เลขชี้กำลังมันเท่ากัน ดึงหมดแล้วปิดวงเล็บเลย คั่นตรงกลางด้วยเครื่องหมายบวก ดึง 9m กำลัง2 n กำลัง2เหมือนกัน เปิดวงเล็บ 9 คูณอะไรให้ได้เท่านี้ 9 คูณอะไรได้ 27 9 คูณ 3 ถัดไปดูตรงตัวแปรค่ะ ดึง m กำลัง2ออกมา จากเดิมมี m กำลัง2แสดงว่าไม่เหลือ m ให้ใส่ ดึง n กำลัง2ออกมา แต่เดิมเป็น n กำลัง3แสดงว่าครบหรือไม่ครบ ไม่ครบถูกปะ เดิมมันต้องเป็นตั้ง n กำลัง3แสดงว่า n หายไป1ตัว เพราะเราดึงมา2ตัวแต่มันต้องมี3 n หายไปใส่ n ไว้ ครบแล้วตัวร่วมของเราก็คือ 9m กำลัง2 n กำลัง2นั่นเองค่ะ เปิดวงเล็บ พจน์ด้านหน้าเหลือลบ2 คั่นตรงกลางด้วยเครื่องหมายบวก บวกด้วย 3n นั่นเองค่ะ คราวนี้ถ้านักเรียนเจอแบบนี้เราไม่ค่อยชอบเขียนในรูปนี้เท่าไหร่ เรามักจะเรียงดีกรีของมันด้วย ก็คือ n ตัวนี้ค่ะมันมีตัวแปร ดังนั้น n ไม่เขียนเลขชี้กำลัง แสดงว่าดีกรีเป็น 1 ส่วนอันนี้ไม่มีตัวแปรอยู่ ดีกรีจะเป็น ครูเคยบอกแล้วเนาะ ดีกรีจะเป็น 0 เหมือนมันเป็น n กำลัง0นะคะนักเรียน มันก็เลยไม่เขียนไว้ ดังนั้นเราควรเรียงดีกรีจากมากไปน้อยด้วย ก็เลยต้องสลับกันค่ะ 9m กำลัง2 n กำลัง2วงเล็บสลับกัน 3m 3n แต่ข้างหลังต้องไม่ใช่บวกแล้วค่ะ ก็คือตัวหน้ามันเป็นลบ2ใช่ไหม เราเลยสลับมาเป็นลบ2แบบนี้ค่ะ 3n เป็นบวก 2 ตัวนี้เป็นลบก็เลยเขียนลบ2คำตอบก็เลยได้ออกมาเป็นแบบนี้นั่นเองนะคะ แบบนี้นั่นเอง โอเคเนาะ ดังนั้นวันนี้ก็จะเอาไว้เพียง 5 ข้อนี้นะคะ เอาไว้เพียง 5 ข้อนี้เนาะ ฝากไปลองทำสักข้อแล้วกันเนาะ สักข้อนะคะ สักข้อ homework สักข้อนะคะ ถือเป็นข้อที่ 6 ก็ได้นะคะ สักข้อ เอาแบบไม่ยากมากแล้วกันเนาะ 32 x กำลัง 2y ค่ะ ลบ 8x y กำลัง2ข้อนี้เป็นข้อการบ้านนะคะ ว่าคำตอบจะได้เท่าไหร่นะคะ ดูตัวเลข แล้วค่อยดูตัวแปรนะคะ เป็นข้อกลางๆ ไม่ได้ง่ายมาก แล้วก็ไม่ได้ยากมากนะคะ เพราะว่าไม่ได้ยากตรงเครื่องหมายเนาะ ลองไปทำดูนะคะ เป็นการบ้านนะคะ ข้อที่ 6 ใครมีคำถามสงสัยตรงไหนนะคะ ให้ทักข้อความมาสอบถามได้นะคะ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ